เริ่มจุดแล้ว
เอาละครับ
ไฟปลอมใช่ไหม
อย่าลบหลู่นะครับเรื่องนี้ เอาแล้ว ของจริงครับไม่ต้องเดินมาครับ
ไม่ต้องเดินมาเชื่อของจริงไม่ต้องเดินมา
เชื่อครับเชื่อครับ
เริ่มแล้วฮะ
โอ้ กลิ่นน่าทำเป็นน้ำหอมมากเลยครับ ขอเสียงตบมือให้กับดุ่ยเลยครับ
นั่นไง
ความผิว6 ปีที่วัดล่องขุน โอ้โหควง
ควงอย่างมันจะมีกระบองมาตั้งแต่เกิด
นะครับ นี่ต้องกล้องนี้ต้องปรับ speed shutter ดีๆนะครับ กลับมาเป็นลูก โอเคตามเพลง
ทำเหมือนง่าย
เหมือนง่ายเหมือนง่าย
เหมือนง่าย
เหมือนง่าย
ถ้านี่พลาดโดนตัวนี่ไฟลุกท่วมเป็นโกสไรเดอร์
เอาแล้ว เอาแล้ว ความเร็วเริ่มเพิ่มขึ้น
เริ่มมองไม่ทัน
เริ่มไฟเริ่มน้อยลงทุกทีทุกที แต่ไม่เป็นไรเป่า
เป่า
ไม่ดับเป่าอีกที
เป่าคาถา
อีกที
อีกที
อีกทีไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรควงข้างเดียวดับไปเลย